ประเทศเวียตนามเป็นประเทศที่มีกาแฟเยอะนะฮะและเป็นเมืองที่ส่งออกกาแฟสูง อันดับต้นๆของโลกนี่คือ coffee shop ของเขานะฮะบรรยากาศก็คงเหมือนบ้านเราแต่ที่แตกต่างคือเขาจะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านน่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าที่มากินกันที่นี่บรรยากาศก็คงชิลๆนะฮะแต่ว่า จะสัมผัสว่าบรรยากาศของที่นี่นะฮะ เต็มไปด้วยบรรยากาศสบายๆเหมือน coffee shop นะฮะเหมือน True Coffee เหมือน Starbucks แต่ว่าอาจจะ มีการ เรียกว่าไงอะ ไม่รู้สินะอันนี้แหละสภาพ แล้วก็ที่เราจะสัมผัสได้ก็คือจะมีเสียงแตรบ่อยมากที่นี่นะฮะเสียงแตรจะเยอะมากที่เวียตนาม ที่โฮจิมินห์ เพราะว่าที่นี่ใช้รถมอเตอร์ไซค์กันส่วนใหญ่แล้วก็บีบแตรกันเป็นว่าเล่นนะว่างั้นเถอะ เห็นไหมมอเตอร์ไซค์นี่มีอิทธิพลมากที่นี่ ข้ามถนนหรือว่าการเดินจะไม่ค่อยมีคนเล่นโทรศัพท์มือถือหรือเล่นไลน์แชทเหมือนบ้านเรานะเพราะว่าที่นี่เขากลัวตายโดนชนกันเยอะ เขาก็จะเดินกันแบบนี้ฮะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็จะขึ้นมาฟุตบาทง่ายมากพอๆกับประเทศไทยเลยสังเกตว่าฟุตบาทเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงแตรไหมฮะนั่นแหละได้ยินแตรบ่อยมากเพราะเขาบีบเป็นเรื่องปกติ โอเค